กระทาไข่ ร้านจ่าอ้วน มามามาตลาดหนองหิน มาจ้ามาจ้าตลาดนัดหนองหินข้างท่าอากาศยานจังหวัดอุดรธานีจ้า มีของกินเยอะแยะมากมายเลย ชาไข่มุกแก้วละยี่สิบบาท ท็อปปิ้งไม่อั้น
เปิดตั้งนานแล้ว รับของน้อง น้องที่กันเนาะโอเค
แก้วนี้ด้วยนะเจ๊เนี่ย สามสามแก้ว ชาสีส้มหมดเลย ชาไทยหมดเลย หกสิบนะเจ๊เนาะ ได้ของเยอะแยะเต็มไม้เต็มมือ